สวัสดีครับมาพบกับเดล ชาแนล วันนี้นะรถทำงานของน้องโมเดลได้มาลงลุยงานนะครับตักน้ำตักโคลนสรุปรถรถจะเปื้อนโคลนหรือคนจะเปื้อนโคลนไม่รู้ในตอนนี้ เอารถทำงานหน่อยเร็วเอารถแม็คโครตักตักดินตักน้ำออกหน่อยสิโอ้โหนี่ครับตอนนี้ รถน้องเดลทำงานหนักมาก โอ้โหนี่ รถแม็คโครตักดินไปแล้ว อ้าวขับรถดั้มมารับดินหน่อยคุณแม่ขับรถดั้มมารับดินแล้วบืดนี่อ่ะตักดินใส่ดั้มหน่อยเร็ว โอ้โหนี่ครับน้องโมเดลกำลัง เอาเอา เอาแมคโครมาตัก ตักดินใส่รถดั้มสิลูก
ตักตักดิน
มาเลยบึ้นบึ้นมาเอาโอ้โหแมคโครทำงานแรงจังเลย
โอ้ยความแมคโครความเลย รถดำ
มาแมคโครมาตักดินใส่ดั้มนี่ตอนนี้เรากำลังขนดินไปทำถนนนะ ตอนนี้นะรถรถน้องเดลกำลัง ทำงานในโคลนใหญ่เลยนะครับผมเร่ง เนื่องจาก ฝนตกหนักมากๆเลยนะทุกคนโอ้เพื่อนๆเมื่อคืนนะฝนตกเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้น้องโมเดลเขาก็เลยต้องรีบมา ทำถนน เอาน้ำเอาเอาขี้โคลนมากบน้ำเอาน้ำออกจากถนนนะมันเลอะมากเลยนะตอนนี้
น้ำหนุ่ย
โอ้น้ำเต็มถนนเลยรถวิ่งไปมาไม่ได้เลย รถสัญจรไปมาไม่ได้นะน้องโมเดลเลยต้องรีบ เกณฑ์รถมาทำงานนะ ดูสิ ขี้โคลนเต็มเลย น้ำก็เต็มเลยขวางการจราจรหมดเลยเห็นไหมนี่รถ น้องโมเดลเอามา สามคันสี่คันเลยนะมี Tracktor มาด้วยนะเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้โหใช้แมคโครคุยดินตักขึ้นใส่รถดั้มเต็มเลยนะตอนนี้โอ้แมคโครตักไม่ทันใช้มือจ้วงอะไร <laughs> เอาขยันมาก นี่ตอนนี้กำลังลุยงานใหญ่เลยโอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขยับเลยรถ รถ Tracktor อ๋อก็รถ Tracktor มาไม่สมประกอบ <laughs> รถ Tracktor มาวันนี้มีแต่ล้อไม่มีไม่ไม่มีผานหน้าไอ้ไม่มีเออไม่มีผานหลังแล้วไม่มีใบมีดมาก็ทำงานไม่ได้ไงต้องกลายเป็นแมคโครคันเดียวเลยลุยงานอยู่นะตอนนี้งานหนักมาก
ผู้ช่วยมาแล้วครับ อ่า
ช่วย
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่มีคนขับรถดั้มเลยแม่ช่วยขับดีกว่าบึ้น โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ทำไมครับ
ถอยก่อน
ถอยก่อน
ถอยก่อน ยังไม่เต็มเหรอ
ยังไม่เต็ม
โอ้ดินยังไม่เต็มเลย้
โอ
โอ้ดิเอาดินขนขึ้นใหญ่เลยนะนี่
โอ้ทำไมวันนี้แมคโครกับรถดั้มมันเลอะขนาดนี้
โอ้ รีบทำงานกันหนักมากเลย
โอ้แม่ว่ารถรถดั้มมันจะติดลมแล้วโมเดลต้องเอานี้ไปช่วย
โอ้ เอารถไถมาดันขึ้นเร็ว
เอารถ ไถดัน
โอ้รถไถดัน
มาดันรถดั้มคันนี้ค่ะลูกนี่นี่เลย
ดันรถดั้มหน่อยสิดันโอ้ขึ้นแล้วรถไถแรงมากเลยนี่ไงเอารถไถมาไว้ดันอย่างนี้นี่เอง โอเค ขึ้นมาได้แล้วเทเทดั้มหน่อยเทดั้มเอาดินออกหน่อย
อ้าวพี่เดวเทดำเลยครับว้าย
ว้ายพี่เดวหัวทิ่มได้ไงอ่ะ <laughs> เทเทดั้มหน่อยเปิดประตูดั้มอ๋อเท
โอ
ตุย้ ตุ้ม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 
ว้าว ทำไมวันนี้รถดั้มไปเทในป่า
<laughs> ดั้ม ขนขี้โคลนออกมาแล้วโอ้เสร็จงานแล้วเนี่ยถนนรถวิ่งผ่านได้แล้วนะขี้โคลนออกหมดแล้ว
เดี๋ยวแม่เจี๊ยบลองอันนี้นะลองรถดั้มคันนี้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าไปเลย
โอ้ ไม่เอาดั้มคันใหญ่ลงมาเลยโอ้ดั้มคันนี้มันแรง
ว้าวโอ้คันนี้แรงมาก ไปผ่านได้สบาย
โอ้คันนั้นก็แรงเต็มเลย นี่ลงมาแล้วคันนั้นมาแล้วครับดั้มมาอีกคันหนึ่งแล้ว
นี่ คันนี้ไปไหมไปได้ไหม
เดี๋ยว
อ่ะคันนี้ยังเดี๋ยว
<laughs> การจราจรติดขัดไม่ได้ไปตามที่เรา
วางแผนไว้เลย
วงอันนี้วางแผนไว้เดี๋ยวก่อนอ๋อขุดดินเพิ่ม
ขุดดินเพิ่ม
น้ำยังขังถนนอยู่
ไปหรือยัง
น้องโมเดลขุดดินเพิ่มนะ
เดี๋ยว เอามาต้องเอารถดั้มไปใกล้ๆสิ ตอนนี้รถดั้มคันนี้ไปแล้วบุกไปแล้วครับ
เอาทำงานเสร็จแล้วเราจะได้เอารถเข้าบริษัท
โอ้
เร็ว
ใกล้เลย
รถต้องเข้าบริษัทไปดูสภาพก่อนว่าพร้อมใช้งานในวันต่อไปหรือเปล่า
แล้ว
ตอนนี้เพราะว่างานเราเสร็จแล้วนะเราเอารถไปล้างกันเถอะรถเยอะเลอะมากเลยเดี๋ยวเราจะเอารถเข้าบริษัท
ใช่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วด้วยนะ
ไม่ได้ ใช่
น้องเดล
ไปเราเอารถไปล้าง น้องโมเดลเราเอารถทั้งสี่คันไปล้างก่อนเอาขับรถไปล้างกันได้ เดินทางเอารถเข้าบริษัทไปล้างรถก่อนดีกว่ารถมันเลอะมากเลยเอารถไปล้างกันเถอะไปแล้วรถไม่ขับไปละ
เดี๋ยววันนี้เราไปล้างกันดีกว่า
ขับรถไปก่อนบึ้นบึ
ไป้บื้อแม่ขับ
นไปเลย
ไปแล้ว
ทะแนนตอนนี้รถเราได้มาถึงที่จอดรถ ของบริษัทแล้วกำลังจะ
ล้างรถ
ล้างรถแล้วนะ
น้ำยังไม่มาเลย
ทุกคนดูสิ โห
อ่า
รถเลอะเทอะมากเลยดูเหอะเปื้อนขี้โคลนเต็มเลย
โอ้ย
อ้าวน้ำเรา
เราด้วยที่ล้างรถด้วย
น้ำเรามาแล้ว ทำการฉีดพ่นขี้โคลนออกก่อนเลยย่า
นี่ว้า
โอ้เลอะมากเลย น้องโมเดลตั้งใจล้างมากเลยนะ โอ้ขัดใหญ่เลย ดูสิรถอย่างเลอะเลยวันนี้เราทำงานกันหนักมากเลย
มาแม่ฉีดตรงนี้ให้เลย
โอ้ฉีดล้างล้อหน่อย
นี่ เอาละ
โอ้
เอาละ
โอ้ เลอะมากเลย
ฉีดทั่วคัน ฉีดทั่วคันเลย
ฉีดล้างให้ทั่วๆเลยล้างให้เหมือนรถใหม่เลยนะคราวนี้
เทนี่ด้วยอ่า
ดูสิ ทุกคนดูสิขี้โคลนเต็มหลังกระบะเลย
อ่ะ
โอ้ตอนนี้เราฉีดน้ำออกหมดแล้ว นี่เอาเรียบเตรียมตัวลงฟองได้น้องโมเดล
โมเดลลงฟองคันนี้เลย
เตรียมลงฟองเลยล้างฟอง ล้างทีละคันเลยนี่ล้างดั้มก่อนดั้มคันนี้ทำงานมาหนักมาก โอ้ตอนนี้ล้างเอี่ยมเหมือนใหม่เลย เราล้างรถด้วยโฟมเอายกดั้มหน่อยยกดั้มเทโฟมหน่อย
โอ้
เย
เฮ้
้ โอ้ตอนนี้นะขมักเขม้นในการล้าง <laughs> ช่วยกันล้างให้เอี่ยมเร็วๆ โอ้น้องโมเดลล้างรถไถแล้ว ทึมๆเลยโอ้โหแม็คโครก็กำลังล้างนะน้องโมเดลตั้งใจล้างมากเลย ดูซะเดี๋ยวโดมาดูกันนะว่า ตอนล้างแล้วฉีดพ่นฟองออกรถจะเอี่ยมได้ขนาดไหนโอ้น้องโมเดลตั้งใจมาก ดูสิ อืม สู้ๆไหม
สู้
สู้ <laughs> รถทำงานมาหนักเราก็ต้องดูแลกันนะทุกคนเห็นไหม นี่ทำงานมาเลอะ เราก็ต้องมาดูแลความสะอาดให้เขานะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาเข้าศูนย์เช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะวันนี้เราเอามาล้างก่อน นี่ รถแม็คโครถึงก็ตะแคงนอนหงายท้องล้างเลยเป็นฝีมือน้องโมเดลล้าง แล้วก็เหลือรถ รถไถนะแล้วก็รถดั้มใหญ่นี่รถดั้มใหญ่รอคิวแล้วตอนนี้ดั้มเล็กคุณแม่กำลังล้างให้ดูดิโอ้โห มีฟองออกมาด้วยแหละ โอ้ ฉีดล้างแล้วโอ้โหเอี่ยมมาก เอาแม่ไปยกดั้มเทน้ำหน่อย
โมเดล
ยกดั้มล้างดั้มล้างไอ้ดั้มเออ นี่ วู้ ล้างเอี่ยมมากเลย โอ้ นี่ไง รถดั้มคันนี้ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขับไปจอดพึ่งแดดโอ้คันนี้ล้างเสร็จแล้วน้องโมเดลจอดขับออกมาจอดตากพึ่งแดดไว้ให้แห้ง โอเคตรงนี้แหละ จอดพึ่งแดดไว้ไปล้างคันอื่นต่อ <laughs> รถไถบินได้ โอ้ตอนนี้น้องโมเดลขัด ตั้งใจขัดมากเลย <laughs> จะเอาให้ขี้โคลนออกให้เอี่ยมๆเลยนะนี่แม่คุณแม่ต้องมา
แม่มาช่วย
ช่วยในการล้างแม็คโครเพราะแม็คโครลงไปลุยงานอยู่ในขี้โคลนเลอะมาก
โอ้ แมคโครจะล้างยากเพราะมันมีเนี่ยตะปุ่มตะป่ำเยอะ
ใช่เพราะว่าแม็คโครมีชอบมีซอกมีซอยเยอะ ก็เลยต้องมาล้างคันแม็คโครให้เอี่ยมๆหน่อย
นี่
เพราะว่าเดี๋ยวตอนแม็คโครขึ้นเก็บแล้ว
มา
เลอะเทอะเปื้อนเฟืองเฟืองข้างในเขาอาจจะเสียได้เราต้องมาคอยดูแลเขานะ เพราะว่าแม็คโครคันนี้เฟืองเป็นแบบเฟืองทด ใช้กำลังได้เยอะมาก นี่โอ้น้องโมเดลก็เริ่มลุยกับรถไถอีกแล้วเพราะว่ารถไถเราใช้งานหนักเหมือนกัน เราต้องคอยเอาไว้ดันรถดั้ม ออกจากขี้โคลน
เดี๋ยวไปเลย
มันวิ่งไปเองได้ <laughs>
โอ้โห
เอาล้างรถดั้มเยอะๆหน่อยโอ
นี่มีฟองด้วยเพิ่มฟอง
้นี่ฟองมาแล้ว โอ
เอาเพิ่มฟ้อง
ฟองลงที่รถดั้มใหญ่ๆโอ้รถดั้มคันนี้ก็แรงเยอะนะ ดั้มคันนี้ใช้เฟืองทดใหญ่มากเดี๋ยวล้างรถดั้มเยอะๆรถดั้มจะไม่เอี่ยมเลยดั้มคันใหญ่
เดี๋ยวล้างรถน้ำเยอะๆเลย
เออล้อเอี่ยมยังล้อเอี่ยมหมดแล้วหรอ
อ้าวแม่ลงฟองให้แล้วนะ
เอารถไถก็ลง่ฟองแล้วนะเดี๋ยวเตรียมจะพ่นน้ำแล้วเพราะอันนี้เราพ่นทีเดียวสามคันซ้อนเลยติดกันเลยจอดเรียงกันเลยแล้วก็เอาน้ำพ่นสามคันเลยบุ้ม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 เลยดู
นี
เนี่ย
นี่
นี่เป็นคนขี้
ฟองเต็มเลยเนี่ยโหเอี่ยมแล้วนะน้องโมเดลขัดไว้เอี่ยมเลยโอ้น้องโมเดลล้างรถเก่งจริงๆเลยอ่ะ ดูสิ เอา ขัดใจโอ้โหฟองเยอะมากเลยเอี่ยมแล้วคันนี้น้องโมเดลดูดิ เอาเราต้องมาเตรียมพ่นฟองฉีดน้ำพ่นฟองออกได้แล้วล้างฟองออกให้เอี่ยมแล้วเราจะได้ขับรถไปตากแดด ตั้งใจบีบฟองใหญ่เลย โอ้น้องโมเดลฉีดน้ำเองเลยเอานี่ล้างฟองให้เอี่ยม โอ้น้ำกระจายฟองไหลไปแล้ว โอ้ฟองเยอะมากเลย เอายกดั้มหน่อยยกดั้มหน่อย นี่เรายกดั้มหน่อยชืดตึงโอ้โหฉีดเลย โอ้โหนี่น้องโมเดลเขา ตั้งใจล้างมากเลยนะ โอ้มีบีบน้ำแรงๆด้วยละขอซอกซอนเข้าไปข้างในใช่ไหม อืมนี่ดูสิ โอ้น้ำกระเด็นแรงมากเลยอะ
อะไรเนี่ย
มันคือขี้ตะไคร่
อะไรเนี่ย
เลย
พี่ตะไคร่หล่นใส่รถเดียวได้ไงเดียวสาล้างไว้ยังเอี่ยม
ขี้ตะไคร่ ไม่ออกด้วยเพื่อนๆเห็นไหม
นี่
นี่ขี้ตะไคร่ใน ในสายยางเห็นไหม
โอ้น้องโมเดลบอกอะไรเนี่ย เพื่อนรถได้ยังไงภาษาล้างรถเอี่ยมแล้วเอาคันต่อไป โอ้ล้างแมคโครแล้วนี่น้องโมเดลล้างที่แมคโครแล้ว
เฮ้ยอาฟง เดี๋ยวฟงเข้าไปแล้ว
โอ้ล้างฟองออกเอี่ยมหมดเลยโอ้ ดูดิฟองไหลไปเต็มเลยอะหืมล้างรถหลายคันมากนะฟองทะลักทลานเลยฉีดน้ำใหญ่เลยฟองเต็มเลยฟองไหลโอ้ย โอ้ยกระเด็นไปไหนแล้วเนี่ย ล้างรถยังไงเปียกทั้งคนทั้งรถเลยหว่า โอ้ลองน้ำใส่ดั้มได้ด้วยโหใส่น้ำในดั้มได้ด้วยเดี๋ยวเราไปเอาลูกปลามาเลี้ยงในดั้มกันได้เลยนะเนี่ยเห็นไหม โหลงไปว่ายน้ำได้เลยจุ้ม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 เลยอะ โอ้น้ำเต็มเลยเดี๋ยวโมเดลจะลงไปแช่น้ำในดั้มได้เลยนะเนี่ยโอ้ล้าง ล้างเอี่ยมแล้วนะน้องโมเดลขับไปตากแดดโอ้ขับทีเดียวสองคันเลยดูสิโอ้ เอาจอดน่าเหลือแมคโครอีกหนึ่งคันนะที่ต้องไปเอาไหวแล้ว ติ้งโอ้มาแล้ว แมคโครมาแล้วแมคโครมาจอดตากแดดเลี้ยงกันเลยเอาไปเลี้ยงกันเลย เย้ เอาละ วันนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะ
ไม่ใช่เนี่ย เนี่ยยังไม่สั่งเนี่ยหมดแล้วเนี่ย แกเอาเอามาตักแดดเต็มนุ้ย
เออวันนี้น้องโมเดลก็ทำภารกิจล้างรถเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้น้องโมเดลก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละ
วาย
บ๊ายบา
เกสว่างก็นะ
ย